สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนบางมดวิทยาศรีสวัสดิ์ค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอโครงการการประกวดนวัตกรรมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชื่อนวัตกรรมของเราก็คือ Eco-Wind Battery หรือพลังงานสะอาดจากลมและแสงประเภทของเรา นวัตกรรมด้านพลังงาน เดี๋ยวเราไปดูที่มาและความสำคัญกันเลยค่ะ
ความสำคัญและที่มาของนวัตกรรมนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเมืองใหญ่เผชิญกับด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงทำให้มีการใช้พลังงานเชื้อเพลิง ส่งผลให้มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นสาเหตุหลักคณะผู้จัดทำจึงสร้าง Eco-Wind Battery เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืน และช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วยค่ะ
งบประมาณที่ใช้พัฒนานวัตกรรม รวมงบประมาณโดย สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกกิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ของนวัตกรรม Eco-Wind Battery เวลาทำงานเฉลี่ยต่อวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลมประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมง แสงอาทิตย์ สิบสอง ชั่วโมง ซ้อนทับกัน กำลังการผลิตรวมต่อวัน หนึ่งจุดศูนย์แปด กิโลวัตต์ต่อวัน กำลังการผลิตรวมต่อปีเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ต่อปี การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อปี เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี หากติดตั้ง หนึ่งพัน ชุด จะเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี ดังนั้น นวัตกรรม Eco-Wind Battery หนึ่งพัน ชุด จะสามารถช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ตันต่อปี ซึ่งเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ได้ถึง สองพันแปดร้อยสิบห้า ถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ต้นต่อปี ข้อดีของนวัตกรรมเมื่อเปรียบเทียบกับเทคนิคหรือวิธีการที่มีอยู่ก่อนหน้า คุณสมบัติ Eco-Wind Battery การใช้พื้นที่น้อยมาก ใช้แนวตั้ง ผสมผสาน การผลิตพลังงานต่อเนื่อง สูง ลมบวกแสงอาทิตย์ ใช้ได้กลางวันและกลางคืน การลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงมาก ผลิตเอง ลดการนำเข้า ความเหมาะสมในเขตเมือง สูงมาก กระทัดรัด เสียงเบา ความซับซ้อนในการติดตั้งปานกลาง ความยืดหยุ่นสูงปรับขนาดได้ ติดตั้งได้หลากหลาย ผลลัพธ์ Eco-Wind Battery ให้ความต่อเนื่องในการผลิตพลังงานที่เหนือกว่า ทำให้มั่นใจได้ว่ามีแหล่งพลังงานสำรองตลอดเวลา ลดปัญหาไฟดับหรือการพึ่งพาโครงข่ายหลัก